กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของพิษภัยยาเสพติดอีกหนึ่งเรื่องราว เรื่องราวของไอ้แบงค์หลอนกันเพื่อน คนคนนี้หลอนสุดขั้วไปสุดทางกันเพื่อน มันได้ไปก่อเหตุฆ่าเพื่อนตัวเองเพียงเพราะมันโมโห ที่เพื่อนของมันช่วยตัวเองช้ากันเพื่อน ฟังไม่ผิดย้ำอีกทีแข่งขันกันชักว่าวช่วยตัวเอง แล้วมีคนหนึ่งเสร็จช้าคนหนึ่งดึงเวลา สุดท้ายท้ายสุดก็เลยกลายเป็นเหตุบานปลายมีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้น เรื่องราวนี้ฟังแล้วอาจจะหลุดอาจจะรั่วแต่นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสังคมไทยกันเพื่อน เรื่องราวของไอ้แบงค์หลอนจะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่หนึ่งบ้านหัวลานตำบลข้าวเม่าอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายอภิรัตน์รอดอนุกุลอายุ ยี่สิบสาม ปี ชื่อเล่นว่าแบงค์แบงค์เองนะก่อนหน้านั้นเป็นวัยรุ่นเขาเป็นวัยรุ่นปกติหน้าตาดีด้วยซ้ำไปกันเพื่อนไม่เคยมีพฤติกรรมในการเสพยา แต่พอระยะหลังมาปรากฏว่าเขาไปเกิดอุบัติเหตุทำให้สมองเขาเพี้ยนนิดๆหน่อยๆหลังจากนั้นเขาก็ไปคบค้าสมาคมกับคนเสพยา แล้วก็ใช้ยาเสพติดประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนเจ้าตัวเล็กเจ้าสีส้ม เขามีพฤติกรรมในการเสพยาตั้งแต่หลังเขาเกิดอุบัติเหตุกันเพื่อน เขาไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่งรับจ้างทั่วๆไป พอไปรู้จักมักจีกับคนที่เล่นยาเขาก็เข้าไปพัวพันแล้วก็เสพยามาโดยตลอดกันเพื่อน หลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นคนติดยา ทีนี้ตัวของแบงค์เองเขามี buddy อยู่คนหนึ่งชื่อว่านายอภิชาติอินบัวทองอายุ สี่สิบหก ปี ชื่อเล่นว่าอั๋นกันเพื่อน อั๋นเองนะเป็นชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับจับพลัดจับผลูมาอยู่แถวอยุธยา อั๋นเองก็ไม่ได้มีงานทำเป็นหลักแหล่งครับเพื่อนตรงนี้เองไม่รู้ว่าอั๋นทำงานอะไร แต่ก็ไปคบค้าสมาคมกับแบงค์ครับเพื่อนสองคนนี้นะเป็น buddy แพ็คคู่รูขี้กันกันเพื่อนขึ้นเหนือล่องใต้ไปไหนไปกัน มียาก็แบ่งปันกันเสพยาด้วยกันไปมาหาสู่กันอยู่เป็นประจำ ตรงนี้เองสองคนนี้ใช้บ้านของแบงค์เป็นฮาเลมกันเพื่อนสองคนนี้จะมามั่วสุมที่บ้านของแบงค์อยู่เป็นประจำบ้านของแบงค์มีด้วยกันสองชั้นกันเพื่อนชั้นแรกคือชั้นล่างชั้นสองคือชั้นบนเนี่ยไม่ใช่นะครับหยอกหยอกชั้นล่างเป็นที่นอนของแบงค์ส่วนชั้นบนเป็นที่นอนของพี่ชายแบงค์จะไม่ขึ้นไปข้างบนเนื่องจากว่าพี่ชายดุตรงนี้เองแบงค์จะอยู่แต่ข้างล่างครับเพื่อนเวลาอันมาเวลามียามาเสพตรงนี้เองแบงค์ก็จะจัดชั้นล่างเป็นเหมือนสถานที่จัดปาร์ตี้เล็กๆมีการเปิดไฟวิบวับมีการเปิดโทรศัพท์เล็กๆต่อเชื่อมบลูทูธอารมณ์ทรงซออารมณ์ทรงเอแต่ว่าไม่มีเงินไปเช่าวิลล่าไม่มีเงินไปเช่าโรงแรมก็เลยจัดสถานที่ในห้องพักของตัวเองเป็นสถานที่จัดปาร์ตี้เสพยากันครับเพื่อนตรงนี้เองมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรสองคนนี้คบค้าสมาคมกันมาได้สักระยะหนึ่งรู้สึกถูกคอถูกใจกันเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าชอบในสิ่งเดียวกันครับเพื่อนจนกระทั่งในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมปีพศ สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก กันเพื่อน ตรงนี้เองเป็นชะตากรรมของอันและแบงค์ที่ทำให้สองคนนี้แยกจากกัน เนื่องจากว่าคนหนึ่งต้องตายจากไปอีกคนหนึ่งต้องติดคุกกันเพื่อน เหตุการณ์นี้มันมีจุดเริ่มต้นแบบนี้กันเพื่อน ช่วงเวลากลางดึกของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับ ตัวของอันมีการเดินทางมาหาแบงค์แล้วบอกว่ามีของมาให้ ตรงนี้เองนะครับอันมีโทรศัพท์มาเครื่องหนึ่งกันเพื่อน ซึ่งตกลงกันว่าจะนำไปตึงยานำไปแลกยาเพื่อมาเสพด้วยกันครับเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดนะครับสองคนนี้ก็นำไปแลกยามา ซึ่งตรงนั้นเองไม่แน่ใจว่าได้มาเท่าไหร่กันเพื่อน สองคนนี้แลกยามาอาจจะมีเงินบวกมาติดนิดๆหน่อยๆ ก็เลยนำไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินอยู่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อภายในหมู่บ้าน หลังจากนั้นช่วงเวลาตีสามสองคนนี้ก็เข้ามาในบ้านครับเพื่อน ตรงนั้นเองเดินตามตูดกันต้อยๆกันเพื่อน เนื่องจากว่ามียามาเสพมีเหล้ามากิน มันก็มีความสุขประมาณหนึ่งแหละครับ สองคนนี้ก็เลยเดินเข้าไปในบ้านด้วยความอารมณ์ดี เดินตามตูดกันไปกันเพื่อน หลังจากที่สองคนนี้เข้าไปในบ้านมีการนั่งมั่วสุมกันอยู่บริเวณชั้นล่างของบ้านเป็นการจัดปาร์ตี้เล็กๆ มียาจำนวนหนึ่งมีเหล้าจำนวนหนึ่งสองคนนี้ก็นั่งเสพยานั่งกินเหล้าเคล้าเพลงไปแบบชิวๆไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเพื่อนจนกระทั่งเวลาล่วงเลยผ่านไปประมาณตีสามตีสี่ตรงนี้เองเป็นการให้ปากคำของผู้ก่อเหตุนั่นก็คือตัวของแบงค์ แบงค์บอกว่าช่วงเวลาตีสามตีสี่ไม่รู้ว่าเขานึกพิเรนอะไรขึ้นมา มีการเปิดกระเจียวออกมาแล้วแข่งขันกันขัดจรวดกันเพื่อน คำว่าขัดจรวดนั่นก็คือการช่วยตัวเองการชักว่าวนั่นเองกันเพื่อน พูดง่ายๆก็คือชักว่าวแข่งกันกันเพื่อน อาจจะมีการเปิดโทรศัพท์จอเล็กๆดูหนัง X หนัง R หลังจากนั้นก็ตำแตงสาวแหนแข่งกันกันเพื่อน ลักษณะเป็นการชักว่าวแข่งกันเป็นกีฬาของผู้ชายในสไตล์เสพยากันเพื่อน ตรงนี้เองนะตัวของแบงค์และอันมีการชักว่าวแข่งกันลันกันแบบยาวๆตัวของแบงค์เสร็จก่อนกันเพื่อน เขาเกิดอาการกระตุกเขาเกิดอาการเกร็งแล้วก็พุ่งปิดปิดออกมา พอเสร็จแล้วเขาก็นั่งดูอันชักต่อกันเพื่อน ตรงนี้เองนะอันใช้เวลานานเกินไปกันเพื่อนชักอยู่นานสองนานไอ้แบงค์ชักรำคาญเอ๊ะมึงชักอะไรนักหนา มึงดึงเวลา มึงดึงเกมหรือเปล่า มันเหมือนการดูถูกเพศชายเนื่องจากว่าไอ้อันมันอยู่ได้นานกว่าไอ้แบงค์มันเสร็จไวนกกระจอกยังไม่กินน้ำ ตรงนี้เองไอ้แบงค์มันก็เลยโมโหกันเพื่อน ถามย้ำแล้วย้ำอีกว่ามึงทำไมทำนานจัง มึงทำไมทำแบบนี้ ตรงนี้เองไอ้อันมันก็ไม่ได้ว่าอะไรกับเพื่อน มันก็ก้มหน้าก้มตาชักของมันไป แต่สุดท้ายท้ายสุดในขณะที่ไอ้อันกำลังเผลอก้มหน้าก้มตาขัดจรวดตัวเองไอ้แบงค์มันได้ไปคว้าค้อนขึ้นมาแล้วก็ทุบไปที่ศีรษะของไอ้อันหนึ่งทีกันเพื่อน ตรงนี้เองไอ้อันก็รู้สึกตกใจแล้วก็ถามออกไปมึงทำกูทำไมไอ้ชิบหายไอ้เพื่อนรัก ตรงนี้เองกูกำลังเพลิดกำลังเพลินกำลังจะเก่งอยู่พอดี สุดท้ายแล้วนะครับคำพูดของไอ้อันตรงนี้เองไม่สามารถห้ามพฤติกรรมของไอ้แบงค์ได้ เนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นไอ้อันเองมันเคยมีแผลในใจห นิดๆกับไอ้แบงค์ตัวของไอ้แบงค์มองว่าไอ้อันมักจะมาลื้อข้าวลื้อของภายในบ้านของมันสุดท้ายท้ายสุดนะไอ้แบงค์ก็เลยใช้ค้อนอันเดิมหวดไปที่ศีรษะของไอ้อันอย่างแรงตรงนี้เองไอ้อันได้แต่ร้องห้ามกันเพื่อนแต่มันห้ามไม่ทันบอกว่าอย่าบอกว่าอย่าอย่าทำกูอย่าทำกูแต่ไอ้แบงค์มันไม่ฟังเนื่องจากว่าฤทธิ์ยาบ้ามันเข้าสิงกันเพื่อนเปลี่ยนจากคนเป็นปีศาจตรงนี้เองไอ้แบงค์มันก็เลยลงมือทำร้ายไอ้อันแบบไม่ยั้งกันเพื่อนหวดไปที่ศีรษะลองนึกสภาพดูเอากันเพื่อนค้อนหัวเหล็กตรงนี้เองตีไปที่ศีรษะคนจะเกิดอะไรขึ้นเลือดอาบเต็มพื้นครับเพื่อนในขณะที่อันนับกำลังนอนหายใจโรยรินจากการกระทำของไอ้แบงค์ไอ้แบงค์มันก็เกิดอาการหลุดอาการรั่วกันเพื่อนมันได้ทำร้ายเพื่อนรักของมันตรงนั้นเองใจมันสั่นกันเพื่อนมันอยู่ไม่นิ่งมันก็เดินวนไปวนมาในบ้านหลังจากนั้นมันตัดสินใจเดินออกนอกบ้านไปพร้อมกับค้อนที่ใช้ก่อเหตุกันเพื่อนตรงนั้นเองนะมียายคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของไอ้อันกันเพื่อนกำลังนั่งใส่บาตรเนียนๆเลยครับเพื่อนช่วงเวลาประมาณตีห้ากว่าๆไอ้อันมันก่อเหตุเสร็จมันเดินไปหายายแล้วมันก็บอกกับยายว่ายายจ๋ายายจ๋าหนูได้ทำร้ายคนหนูได้ฆ่าคนแล้วตรงนี้เองยายถึงกลับไปไม่เป็นใส่บาตรไม่ได้เลยครับเพื่อนตะโกนถามว่าไอ้แบงค์ไอ้ชิบหายมึงทำอะไรลงไปไอ้แบงค์ก็ได้แต่บอกว่าหนูพลั้งมือไปหนูฆ่าคนตายตรงนี้เองยายก็เลยตัดสินใจไปบอกกับเพื่อนบ้านกันเพื่อนในขณะที่ยายกำลังเดินไปบอกเพื่อนบ้านด้วยอาการกระสับกระส่ายตรงนี้เองไอ้แบงค์มันได้ย้อนกลับมาในบ้านของมันแล้วมันตัดสินใจเดินขึ้นไปชั้นสองเพื่อไปหาพี่ชายมันกันเพื่อนมันไปเคาะห้องพี่ชายมันก๊อกก๊อกก๊อกสามก๊อกเหมือนเดิมกันเพื่อนตรงนี้เองพี่ชายมันก็งัวเงียขี้ตาขึ้นมาแล้วก็เปิดประตูให้น้องนั่นก็คือไอ้แบงค์แล้วก็ถามว่าแบงค์มีอะไรมาหาพี่ตั้งแต่ดึกแต่ดื่นตรงนี้เองไอ้แบงค์มันก็เลยบอกกับพี่ชายมันว่ามันได้ทำร้ายไอ้อันมันได้ฆ่าไอ้อันกันเพื่อนพี่ชายของไอ้แบงค์ก็เลยถามไอ้แบงค์ย้ำๆถามจี้ว่ามึงทำไอ้อันจริงหรือมึงฆ่าไอ้อันจริงหรือไอ้แบงค์เองตอนนั้นเองมันไปอยู่ดาวอังคารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันเพื่อนมันหลุดมันรั่วไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันก็เลยตอบกับพี่มันว่ากูโหดไหมนี่คือคำตอบของมันกันเพื่อนถามแบบนี้ตอบแบบนี้เพื่อนๆคิดว่ามันเป็นคนสไตล์ไหนกันเพื่อนมันเอาไม่อยู่แล้วมันหลุดไปแล้วกันเพื่อนหลังจากนั้นพี่ชายของไอ้แบงก์ก็ลงมาชั้นล่างมาพิสูจน์ว่าไอ้แบงค์พูดความจริงหรือไม่หรือมันหลอนหรือมันรั่วไปเฉยๆพอพี่ชายลงมาเท่านั้นภาพที่เห็นก็คือภาพของไอ้อั๋นกำลังหายใจโรยรินนอนจมกองเลือดอยู่ในบ้านกันเพื่อนพอเหตุการณ์เป็นแบบนี้พี่ชายของไอ้แบงก์ก็เลยมีการเรียกชาวบ้านมาช่วยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจตรงนั้นเองเป็นพื้นที่รับผิดชอบของสภ.อุทัยกันเพื่อนหลังจากได้รับแจ้งไม่นานนะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.อุทัยก็เดินทางมายังพื้นที่ที่เกิดเหตุพร้อมกับกู้ภัยตรงนี้เองมีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็พาตัวไอ้อันส่งโรงพยาบาลกันเพื่อนแม้ว่าจะมีการประถมพยาบาลมีการส่งตัวไปที่โรงพยาบาล แต่ไอ้อันทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมากันเพื่อนส่วนตัวไอ้แบงค์มันก็ไม่ได้หนีไปไหนกันเพื่อนมันยืนรอมอบตัวอยู่ในบ้านหลังจากที่มันก่อเหตุเสร็จเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.อุทัยก็เลยคุมตัวมันไปที่โรงพักเพื่อถามหาแรงจูงใจในการก่อเหตุกันเพื่อนคำให้การของไอ้แบงค์แบ่งออกเป็นสามชุดกันเพื่อนตรงนี้เองมันพูดไม่เหมือนกันสักครั้งกันเพื่อนครั้งแรกมันบอกว่ามันก่อเหตุเนื่องจากว่าตัวของอันมักจะเข้ามาในบ้านแล้วมีการลื้อข้าวลื้อของกันครับเพื่อนตรงนี้เองอันโดนชุดลื้อไปกันเพื่อนเล่นแล้วไม่อยู่สุขเล่นแล้วไม่อยู่นิ่งมักจะลื้อข้าวลื้อของกันเพื่อนพอมันนั่งนั่งอยู่ปรากฏว่าไอ้อันไปหยิบนั่นหยิบนี่มันก็เลยเกิดความโมโหมันก็เลยคว้าค้อนมาตีศีรษะของไอ้อันจนไอ้อันได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนี่คือคำให้การชุดแรกกันเพื่อนส่วนชุดที่สองมันบอกว่ามันแข่งขันกันขัดจรวดกันเพื่อนมีการชักว่าวแข่งกันแล้วไอ้อันเสร็จช้าตรงนี้เองมันก็เลยเกิดความโมโหกันเพื่อนเหมือนว่าไอ้อันดึงเวลาเหมือนว่าไอ้อันถ่วงเวลาแทนที่จะรีบทำรีบเสร็จตรงนี้เองเหมือนไอ้อันดูถูกมันหาว่ามันนกกระจอกยังไม่กินน้ำหาว่ามันไม่เป็นลูกผู้ชายเสร็จไวไอ้อันพูดประมาณนี้มันก็เลยรู้สึกโมโหคว้าค้อนมาตีศีรษะครับเพื่อนนี่คือคำให้การชุดที่สองส่วนชุดที่สามไอ้แบงค์มันให้การว่าหลังจากเสพยากันได้สักพักหนึ่งปรากฏว่ามันเกิดอาการง่วงไม่แน่ใจว่ามันไปโดนตัวไหนมาครับเพื่อนอาจจะเป็นม้าแค่อาจจะเป็นม้าแกบฤทธิ์ไม่ค่อยดีฤทธิ์ไม่ค่อยมีตรงนี้เองมันก็เลยเกิดอาการง่วงหรือเป็นเพราะมันเสพยามานานครับเพื่อนคนที่เสพยามานานๆกินข้าวได้นอนหลับเป็นเรื่องปกติตัวของไอ้แบงค์เองนะครับมันได้งีบหลับไปครับเพื่อนหลังจากนั้นนะมันตื่นมาปรากฏว่าตัวของไอ้อันได้ไปลื้อข้าวลื้อของกันเพื่อนตื่นมาแล้วข้าวของกระจัดกระจายข้าวของไม่อยู่ที่เดิมไอ้อันเองมันโดนชุดลื้อเข้าไปกันเพื่อนเล่นแล้วไม่อยู่นิ่งเล่นแล้วไม่อยู่สุขมันไปหยิบนั่นหยิบนี่วางไม่เป็นที่เป็นทางตรงนี้เองก็เลยเกิดการทะเลาะกันหลังจากนั้นมันก็ไปคว้าค้อนมาตีไอ้อันกันเพื่อนนี่คือสามเหตุผลนี่คือสามปมเหตุของการก่อเหตุครั้งนี้ก็ไม่แน่ใจว่าความจริงมันคือเรื่องไหนกันแน่เนื่องจากว่าตัวของไอ้แบงค์มันหลอนมันหลุดกันเพื่อนส่วนตัวของไอ้อันก็เสียชีวิตไปแล้วก็เลยไม่รู้ความจริงว่ามันเป็นเหตุผลไหนกันแน่กันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.อุทัยก็มีการแจ้งข้อหาให้กับไอ้แบงค์สองข้อหากันเพื่อนหนึ่งก็คือทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายมาตราสองเก้าศูนย์อัตราโทษอยู่ที่สามปีถึงสิบห้าปีหลายคนอาจจะงงว่าทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหานี้เนื่องจากว่าการกระทำของไอ้แบงค์นะไม่ได้มีเจตนาทำให้เสียชีวิตตั้งแต่แรกกันเพื่อนถ้ามันตั้งใจที่จะฆ่าตั้งแต่แรกมันต้องตีซ้ำจนตายคาที่กันเพื่อนแต่ตรงนี้เองมันตีพอเบาๆมันตีพออ้อยเอแยะแต่ปรากฏว่ามันใช้ค้อนเหล็กตีกันเพื่อนมันก็เลยกลายเป็นเหตุบานปลายมันก็เลยทำให้อันได้รับบาดเจ็บสาหัสพออีกทีหนึ่งปรากฏว่าไอ้อันไปตายที่โรงพยาบาล มันก็เลยเข้าหลักข้อกฎหมายข้อนี้กันเพื่อนส่วนข้อหาที่สองนั่นก็คือเสพยาเสพติดประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนหรือว่าเจ้าตัวเล็กกันเพื่อนเม็ดสีส้มๆมีตัวหนังสือว่า ดับเบิลยู วาย นี่แหละครับคือยาบ้าหรือว่าเมทแอมเฟตามีนตรงนี้เองมีอัตราโทษหนึ่งปีสำหรับผู้เสพกันเพื่อนสองข้อหานี้เป็นสองข้อหาที่แบงค์ได้รับจากการกระทำครั้งนี้และเป็นสองข้อหาที่ส่งไอ้แบงค์เข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำเข้าไปเดินหลอนเดินหลุดเดินรั่วตรงนี้เองไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าไปเป็นผู้ป่วยจิตเวชหรือไม่อาจจะเป็นยอดบ้าก็ได้กันเพื่อนเนื่องจากว่าขณะนี้สติมันหลุดไปแล้วสุดท้ายท้ายสุดนะครับเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของพิษภัยยาเสพติดล้วนๆยาเสพติดนำพาให้สองคนนี้มาพบกันแล้วก็นำพาสองคนนี้แยกจากกันครับเพื่อนนี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่ก็คือสิ่งที่มันเป็นไปในสังคมไทยหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยเพื่อนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้อย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม